ตลอดการลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกแพทองธารชินวัตรติดตามความคืบหน้างานด้านการพัฒนาค่ะอย่างเปิดประชุมเร่งโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมเปิดงานมหกรรมไก่เกลี่ยช่วยลูกหนี้สั่งการเดินหน้าโครงการขุดลอกบำรุงคลองและร่องน้ำช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่และพบปะประชาชนนักศึกษาผู้นำศาสนานี่คือที่มาของคำยืนยันที่บอกว่ารัฐบาลพร้อม support มิติอื่นๆด้วยไม่ได้มุ่งเน้นแค่เพียงการดับไฟใต้ค่ะ
เราไปด้วยใจที่เราอยากจะช่วยแก้ปัญหาในหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียวนะคะ เราอยากจะไปเพิ่มรายได้ต่าง ๆ ด้วยมีอะไรที่จะช่วยได้บ้าง คือ อะไรทำได้ต้องทำนาทีนี้ที่บอกว่าเราพัฒนาเราโตช้ากว่าประเทศอื่นไปเยอะ เพราะฉะนั้นอะไรทำได้ต้องทำนะคะ แล้วก็แน่นอนว่า ทราบอยู่แล้วดิฉันไม่สู้เรื่องความรุนแรงอยู่แล้วไม่เน้นเรื่องนี้ไม่เอาความรุนแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆที่ support กันได้ก็เต็มที่แน่นอนค่ะ
และตลอดการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นอกจากกำหนดการที่รัดกุมเคลื่อนย้ายคณะโดยเร็วแล้วยังเต็มไปด้วยแผนรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นซึ่งเป็นไปตามพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ที่กล่าวย้ำไว้ว่าการยกระดับปฏิบัติการในพื้นที่จะยกมากขึ้นเมื่อมีนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ทั้งลาดตระเวนโดยรอบควบคุมพื้นที่เป้าหมายพิทักษ์กำลังพลโดยยึดโครงสร้างของกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเป็นหลักคือการรักษาความปลอดภัยโดยตัวเองรักษาความปลอดภัยโดยชุมชนและการดูแลโดยเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตาม support ในมิติต่างๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีรายงานค่ะว่าแผนดับไฟใต้ฉบับใหม่ใกล้เสร็จแล้วค่ะหลังรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงภูมิธรรมเวชยชัยมอบหมายให้สมช.หรือแผนเดิมทบทวนผลงานและขีดเส้นให้เสนอแผนใหม่ภายในสิ้นเดือนนี้วันนี้มีประชุมสมช.เพื่อติดตามความคืบหน้าและพิจารณาร่วมกันค่ะ หลังรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยมอบหมายให้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.โดยนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ทบทวนแผนเดิมยืนยันผลงานและจะทำแผนใหม่ฉบับรัฐบาลแพทองธารวันนี้มีการประชุมสมช.คาดการว่าจะได้ถกกันในรายละเอียดถึงความคืบหน้าว่าถึงไหนแล้วแหล่งข่าวด้านความมั่นคงอ้างอิงว่าเป็นไปได้ที่แผนนี้จะนำไปสู่การมอบหมายงานด้านความมั่นคงตามกำหนดการที่นายภูมิธรรมเรียกประชุมร่วมกัน 3 ฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครอง 30 มกราคมนี้เพราะนอกจากดับไฟใต้แผนนี้จะตึงทั้งชายแดนตั้งแต่เหนือจรดใต้เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์และการลักลอบนำสินค้าผิดกฎหมายเข้าประเทศด้วย มีรายงานว่าแผนดับไฟใต้ฉบับนี้เน้นไปที่ระบบปัญหาร่วมโดยเฉพาะการเปิดโต๊ะพูดคุยกับกลุ่มเห็นต่างในพื้นที่การพูดคุยสันติสุขกับกลุ่ม BRN รวมถึงการแก้ปัญหาโครงสร้างการเมืองในพื้นที่และการป้องกันการบ่มเพาะแนวคิดของคนรุ่นใหม่เพื่อนำไปสู่การลดความรุนแรงในพื้นที่นอกจากนี้แผนนี้ยังระบุถึงกรอบรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนาส่งเสริมให้คนในพื้นที่มีงานทำสร้างงานสร้างอาชีพลดคนว่างงานเพื่อปิดช่องสุ่มเสี่ยงการสร้างแนวร่วมผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมและนับเป็นจุดอ่อนสำคัญของการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาด้วย และตามกรอบของแผนยังเตรียมปรับลดกำลังทหารตำรวจและอาสาสมัครโดยเฉพาะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน หลังพบว่ากอรมนเปิดอัตรากำลังพลไว้เพื่อลงพื้นที่เป็นจำนวนมากแต่โดยข้อเท็จจริงกลับมีกำลังพลจำนวนไม่น้อยที่ยังอยู่ในส่วนกลางรวมถึงการปรับลดกำลังการบังคับใช้พรก.ฉุกเฉินซึ่งตามแผนทั้งเดิมและที่กำหนดขึ้นมาใหม่ขีดกรอบในปี 2570 จะต้องไม่มีพื้นที่ใดอยู่ภายใต้การควบคุมด้วยกฎหมายพิเศษฉบับนี้ส่วนกระทรวงศึกษาธิการมีหน่วยงานอยู่ในพื้นที่หลายหน่วยงานด้วยกันแต่ยังไร้การเชื่อมโยงถึงกันจึงเปิดกว้างและเตรียมผลักดันให้มากขึ้นเพราะเหตุของการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งให้เกิดช่องว่างการบ่มเพาะความคิดค่ะและจากฐานข้อมูลหน่วยงานด้านความมั่นคงมีรายงานค่ะว่ากลุ่ม BRN ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโครงสร้างที่เริ่มด้วยแกนนำสูงสุดเพื่อบัญชาและสั่งการราว 30-40 คนและมีอีก 100 คนอยู่ในระดับสั่งการในพื้นที่แม้แต่รอยต่อตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียยังมีประจำการอยู่ด้วยส่วนกำลังในส่วนของการปฏิบัติการก่อเหตุในพื้นที่มีประมาณ 3,000 คนทั้งนี้ยังมีแนวร่วมปฏิบัติการอีกนับหมื่นคนและอีกประมาณ 100,000 คนเป็นแนวร่วมวงนอกและเครือข่ายค่ะ
ทบทวนดูว่า 20 กว่าปีที่ทำมาเนี่ย มันถูกแค่ไหนหรือมันผิดบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถ กำหนดอะไรต่างๆ แบบใหม่ได้ขึ้น ก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราก็คงจะคุยก็เหลืออีก 2-3 อาทิตย์ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า ทุกท่านเนี่ยก็ได้กำลังศึกษาทำความเข้าใจเรื่องนี้ต่างๆ เมื่อวานขึ้นเครื่องบินไปก็นั่งอยู่กับแม่ ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้เรียนท่านเหมือนกันท่าน ก็ดีท่านก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่าได้ลงไปดูแล้วก็ได้เห็นเพราะนั้นผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้น ที่ทำให้เราได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งแล้วเอาไปคิดตัดสินใจว่าเราจะจัดสรรจัดการเรื่องราวต่างๆในภาคใต้เนี่ยอย่างสอดรับกับสถานการณ์สอดรับกับความเข้าใจที่เรามีเพิ่มขึ้นได้อย่างไงอันนี้ก็จะรับไปจัดการพิจารณาอีก
วันนี้สมช.ก็คงจะได้ถกกันถึงความคืบหน้าแต่จนถึงขณะนี้ต้องบอกว่าแหล่งข่าวด้านความมั่นคงบอกว่ายังไม่ชัดนะคะว่าแผนยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ฉบับนายกแพทองธารที่ว่านี้จะต้องผ่านความเห็นชอบของครม.หรือใช้แค่กลไกระดับสมช.หรือว่ากบช.ที่มีนายภูมิธรรมนั่งเป็นประธานเท่านั้นเพื่อเดินหน้าตามแผนนี้ได้แต่ก็เป็นไปได้ค่ะว่าแผนนี้คงต้องเข้าครม.นั่นก็เพื่อบูรณาการร่วมกันหลายๆหน่วยงานด้วยกันค่ะ